วันนี้มีโอกาสเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปหาปลาครับ นัดกับไอ้เหลิมไว้ว่าจะไปหาดูหมายตกปลากดในเขื่อน พอไอ้เกมเพื่อนคนเผาถ่านเราไปทำงานกรุงเทพเนี่ย ออกหากินเนี่ยเลยต้องไปกับไอ้เหลิมครับ เอางานผาของเราเนี่ยเข้าป่าจริงไปใช้งานด้วย วันนี้ที่ตั้งใจไปอ่ะ นอกจากจะตั้งใจไปดูหมายปลากด จะเข้าไปดูน้ำด้วยว่ามันไปถึงไหนแล้ว ดูจากสีน้ำเนี่ยจะเริ่มกลับมาใสละ อีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะ น้ำก็น่าจะตกตะกอน ถ้าน้ำมันเต็มเขื่อนแบบเนี้ย มันจะทำให้เรานั่งเรือไปได้ไกลขึ้น ถ้าน้ำระดับเนี้ย เรือน่าจะเข้าไปถึงนู่นแหละ ผาดำผาแดง ถ้าไปถึงผาดำผาแดงอ่ะ ทุกคนจะได้เห็นครับว่ามันเป็นยังไง เมื่อเช้าเนี่ยอากาศกำลังดีอยู่เลย นึกว่าจะได้นั่งเรือแบบเย็นๆสบายเข้ามา แต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับ แดดเปรี้ยงเลย เห็นสีน้ำไหมครับ เริ่มกลับมาใสละ ถ้าอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย ไม่มีน้ำฝนเติมเข้ามาเนี่ย น้ำน่าจะใส น้ำขึ้นอย่างเยอะเลยครับ เราเข้ามาปักเบ็ดปลากดรอบที่แล้วอ่ะ ยังมีต้นหญ้าอยู่เลย แต่พอเข้ามารอบเนี้ย น้ำท่วมต้นหญ้าหมดละ น้ำเยอะๆแบบเนี้ยไม่ค่อยเห็นคนมาใส่ข่าย ถ้าเป็นเราก็ไม่ใส่หรอกครับ ช่วงเนี้ยขี้หญ้ามันไหลมาเยอะ เดี๋ยวใส่ข่ายไปอ่ะ ปลาก็ไม่ได้ เดี๋ยวพวกเศษไม้อะไรมาเกาะข่ายขาดอีก เราชอบทุกครั้งเลยครับที่นั่งเรือเข้ามา ธรรมชาติมันสวยดี นั่นไงเจอแล้วผาดำที่เราพูดถึงบ่อยๆ ที่เขาเรียกผาดำเนี่ย ลักษณะของหน้าผาจะเป็นสีดำครับ ก่อนที่จะเข้าหมายตกปลา แวะเข้ามาห้วยน้อยก่อนครับ ได้ยินเสียงน้ำอ่ะ อยากเดินเข้าไปดูว่าข้างในจะเป็นยังไง เผื่อเจอน้ำตกสูงๆสวยๆทำไงเนี่ย น้ำที่ไหลลงมาตามห้วยแบบนี้อย่างใสเลยครับ นอกจากน้ำจะใสเนี่ย น้ำก็เย็นด้วย น่านอนแช่จัง ไอ้เหลิมแกก็พาเดินเลาะลัดไปเรื่อย เฮ้ เสียดายว่ะ ถ้าไอ้เกมมันยังอยู่บ้านเนี่ย ชวนมันมาด้วยแล้วเนี่ย แต่ตอนเนี้ยมันเข้าไปทำงานกรุงเทพแล้วครับ นับมาเนี่ยก็จะครึ่งเดือนละ โทรไปแซวมันอยู่ ไปอยู่กรุงเทพอ่ะ ลืมบ้านนอกแล้วว่า พาเราที่เอาติดมาเนี่ย เอามาถ่ายรูปครับ นี่ เอามาถ่ายรูปอ่ะ ก็ต้องมาถ่ายสถานที่จริง แบ็คกราวด์ข้างหลังเนี่ย ธรรมชาติสุดๆ ใครสนใจพร้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพร้าปลายแหลมทรงใบข้าว พร้าปลายตัด พร้าหวด สอบถามได้นะครับ แล้วก็ระวังพวกมิจฉาชีพด้วย ชื่อบัญชีของจ่าเบนซ์เนี่ย จะชื่อว่านายสุทินผิวผ่องเท่านั้น เดี๋ยวจะต้องออกไปจากห้วยตรงนี้แล้วครับ จะเข้าไปดูหมายตกปลากดแล้วต่อ แต่ก่อนจะออกจากห้วยตรงเนี้ย ขอนอนแช่น้ำก่อนเถอะ พอเห็นน้ำไหลใสๆเย็นๆแบบเนี้ย อดใจไม่ไหวครับ ขอนอนแช่ให้น้ำเย็นๆไหลผ่านตัวหน่อย บอกเลยครับ โคตรเย็นสบายเลย ตอนที่เราเข้าไปในห้วย น้ำไหลเยอะอยู่ แต่พอออกมาปากห้วย น้ำเหลือนิดเดียว น้ำน่าจะซึมไหลลอดเข้าไปใต้ดินนน แต่ก็ยังมีไหลพอให้เราได้แช่อยู่ ใจก็อยากอยู่ตรงนี้นานๆ แต่ก็ไม่ได้ครับ วันนี้เวลาเราน้อย ต้องแวะเข้าไปดูหมายตกปลา แล้วก็วันเนี้ยพอออกไปต้องไปส่งพาอีก เดี๋ยวจะพาขี่เรือเข้าไปดูใกล้ๆครับ ว่าผาดำใหญ่ขนาดไหน ลักษณะเนี่ยจะเป็นหน้าผาหินปูนสีดำ ตั้งตะงาอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ย เป็นร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปีแล้วมั้ง พอเข้ามาดูใกล้ๆก็ดูเข้มขลังอยู่เหมือนกันครับ พัดเข้ามาจากผาดำอีกหน่อยเนี่ยเราก็จะมาเจอกับผาแดง ที่เรียกว่าผาแดงเนี่ยก็เป็นหน้าผาสีแดงนั่นแหละครับ พอผ่านผาแดงเลยโค้งน้ำเข้ามาเนี่ยก็จะถึงตรงจุดที่เราจะเอาเรือมาได้ละ ตรงต้นสำสาข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นจุดสุดท้ายละที่เรือสามารถเอาเข้ามาได้ ตั้งแต่เข้ามาในเขื่อนเนี่ยเอาเรือเข้ามาได้ถึงตรงนี้แหละ ต่อให้น้ำเยอะ น้ำเยอะก็จะไหลแรง บวกกับเป็นโขดหินด้วย เรือสู้ไม่ไหวหรอกครับ ไอ้เหลิมแกบอกว่าจะใช้เหยื่อหมักอะลองโยนปลากดตรงนี้ดู น้ำสีแดงๆแบบเนี้ยปลากดน่าจะเยอะ แล้วก็หน้าเนี้ยจะมีอีกปลาหนึ่งครับ ปลากระทิง ภาษาทางเป็นทางการเขาก็เรียกว่าปลากระทิงนั่นแหละ แต่บ้านเราจะเรียกว่าปลาหลาด ถ้าได้ตัวใหญ่เนี่ยบางตัว สามสี่ นิ้วก็มี ถ้าเป็นปลาหลาดหรือว่าปลากระทิงเนี่ย ส่วนตัวเราจะชอบเอาไปย่าง ถ้าไม่ย่างก็เอาไปลาบ เนื้อมันจะอร่อยครับ เนื้อจะแน่นกว่าปลาหลด แต่ว่าไปอะตกมาปีเนี้ยปลากระทิงยังไม่ได้กินเลย มาถึงจุดจอดเรือตรงต้นสำสาเนี่ยเที่ยงพอดีครับ เลยเอาข้าวออกมากินกัน มาเจอตาอีกคนนึงมาหาปลาเหมือนกัน เนี่ยแกตั้งใจมาเอาปลากระทิงเลย แกบอกอ่ะแกจะมัดเป็นเบ็ดโฟม เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อหมัก แล้วก็เหยื่อไส้เดือน แกบอกนู่นเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแกจะเดินขึ้นไปข้างบน แล้วก็จะเอาเบ็ดโฟมที่แกเตรียมมาเนี่ยไปหย่อนตามซอกหิน ในใจคิดอยู่อยากบอกแกอยู่จะสั่งปลาแกไว้ แต่ก็ได้แค่คิดนั่นแหละครับ ไม่ได้บอกแกหรอก เดี๋ยวมันจะผิดแม่แขนง เข้าป่าหาอยู่หากินเนี่ยเขาถือครับ อย่าพูดไปทั่ว ส่วนเรากับไอ้เหลิมเนี่ยหลังจากกินข้าวเสร็จก็จะออกไปข้างนอกละ มาวันนี้ไม่ได้อะไรเลยครับ นอกจากมาดูวิว เฮ้ย ได้อยู่ ได้คอนเทนต์ อย่างน้อยก็พาทุกคนมาเห็นครับ ว่าผาดำผาแดงเนี่ยเป็นยังไง ผาดำเนี่ยจะอยู่ติดน้ำกว่าผาแดง ที่รีบออกไปข้างนอกเนี่ยไม่อะไรหรอกครับ ต้องรีบไปส่งพระเดี๋ยวไม่ทัน ตั้งแต่ใช้วิธีเขียนหมายเลขติดพระไว้เนี่ยง่ายมากขึ้นเลย เวลาคนที่เขาสนใจพระเบอร์ไหนเนี่ย เราไปให้น้องเขาแพ็คให้น้องเขาก็จะได้รู้ เราเอาพระมาให้น้องเนี่ยก็จะส่งข้อมูลให้น้องว่าคนเนี้ยเอาพระแบบไหนเบอร์ไหน วันนี้หากินเองไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ใช้ตังค์ซื้อเอา มีตลาดนัดคลองถมอยู่พอดี อยากกินหมกอีฮวกครับ อยากกินก็จัดเลยอีฮวกสามห่อ นอกจากจะได้อีฮวกไปหมกเนี่ย ได้เทาด้วยครับ เทาหรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลาบเทาใส่หอยขมให้ดูครับ วันนี้มีกับข้าวอยู่บ้านละ